สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็IDไลน์ 0954678770 นะคะ วันนี้นะใครปิดพระนะคะ หนูขออนุญาตนะจัดส่งพร้อมกันหมดเลยนะคะ พี่นะวันนี้วันจันทร์แล้วนะคะ ก็เปิดทำการนะคะไปรษณีย์แถวบ้านนะคะ ก็พระนะคะ วันนี้มีทั้งหมดนะให้ดูหน้าพระคร่าวๆนะคะ มีทั้งหมด3แถวนะ ราคาเบาๆนะพี่นะใครปิดพระไว้นะ ตอนเย็นรอรับเลขพัสดุได้เลยนะคะสำหรับราคาที่หนูแจ้งไปนะคะ บวกค่าขนส่งแล้วนะคะ พี่นะพร้อมค่าขนส่งนะ แล้วก็ ปลายทางนะไม่ได้บวกเพิ่มนะคะ ไม่ได้บวกเพิ่มนะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ หลวงปู่สุขนะ รายการแรกหนูเอา 1,200 นะคะพี่นะ นี่ ราคาเบาๆนะคะ 1,200 บาทเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อฉุยนะคะ วัดคงคารามนะคะ หลวงพ่อฉุยนะคะ รายการนี้เป็นเนื้อเงินนะคะ นี่ห่วงนะคะ ห่วงเชื่อมนะคะโหแท้ดูง่ายมากนะคะ พระสวยนะคะ เดิมๆนะคะ โอ้โห แจ้งราคานิดนึงนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อฉุยเนื้อเงินนะคะ หนูเอา 4,000 นะพี่นะ 4,000 นะ พระนะของหนูแต่ละ EP นะ ใครสนใจรายการไหนก็ลองต่อรองเข้ามานะพี่นะ รวมทั้ง EP ก่อนหน้านี้นะคะรายการไหนถ้าหนูลดให้ได้นะ ก็ลดได้นะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ ออกวัดหนองโพนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบนะคะ เลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มนะ นี่ รายการนี้หนูเอา 3,500 นะคะสำหรับหลวงพ่อเดิมนะคะ อยู่ในกรอบเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมนะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ หนูเอา 1,500 บาทนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะ ราคานี้ ขอแจ้งนะคะ เหรียญนี้ไม่ลดแล้วนะคะพี่นะ 1,500 นะ เนื่องจากว่าจัดโปรให้เลยนะคะ ด้านข้างเหรียญนะ เป็นเส้นขอบตัดนะคะ ด้านหน้าก็เจาะมามีห่วง ตรงห่วงนะคะก็จะเป็นคาบปิ้นนะคะ เจาะมานะ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะพระครูวิราชแดงนะคะเหรียญพระครูวิราชแดงนะรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบนะคะเลี่ยมกรอบนะนี่ เหรียญพระครูวิราชแดงนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะเอา 2,000 นะคะพี่ขา 2,000 นะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการนะคะ หลวงพ่อโบ้ยนะคะวัดมะนาวนะคะนี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโบ้ยนะคะ 4,000 นะคะพี่นะเลี่ยมกรอบเงินให้แล้วนะคะนี่พระนะโห พิมพ์สวยมากนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเชียงแสนนะคะพระเชียงแสนนะคะโอ้พระเก่ามากๆนะคะอยู่ในกรอบนะคะนี่หนูเอา 3,000 นะคะสำหรับเชียงแสนรายการนี้นะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้ดู รายการถัดมานะคะก็จะเป็นตะกรุดนะคะตะกรุดหลวงพ่อกวยนะคะตะกรุดนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่นะเอา 2,000 นะคะ นี่ตะกรุดหลวงพ่อกวยนะ มีหลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระนะคะโสธรนะคะแปดเหลี่ยมนะรุ่นสร้างอุโบสถนะคะรายการนี้พระเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะแล้วก็เลี่ยมกรอบเงินกรอบนี้สวยมากนะคะลายเนี่ยกรอบเป็นเงินแท้นะคะพี่นะแล้วก็ตัวองค์พระนะคะเป็นเนื้อเงินนะ นี่ดูพระก่อนนะคะราคาเรามาฟังกันที่หลังนะดูความงดงามขององค์พระนะคะเลี่ยมกรอบเงินแล้วก็ยกซุ้มให้ด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ เอา 5,500 นะคะพี่นะเอา 5,500 นะคะ โอ้สวยจริงนะคะนี่รุ่นสร้างอุโบสถนะตัวหนังสือแล้วมีโค้ดด้วยนะคะมีโค้ดอยู่ตรงตัวหนังสือนี่นะต่อโค้ดให้ด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นครูบาเจ้านะคะศรีวิชัยนะคะครูบาเจ้าศรีวิชัยนะรายการนี้เอา 5,500 นะคะพี่นะเหรียญนะคะเป็นเหรียญเงินนะคะเลี่ยมกรอบเงินให้ด้วยนะคะ 5,500 นะ นี่ ทรงคุณค่ามากนะคะพี่นะแล้วก็ พุทธคุณนะคะพุทธคุณของครูบาเจ้านี่นะสุดยอดอยู่แล้วนะคะพี่นะเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ นี่พระทุกองค์นะคะพี่นะมีพุทธคุณในตัวท่านนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นสิงห์นะคะสิงห์นะสิงห์สามขวัญนะคะรวมทั้งมีตะกรุดด้วยนะคะเป็นสิงห์งาแกะนะเอา 2,000 นะคะสิงห์นะคะ นี่ เลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวสิงห์เป็นงานะคะมีตะกรุดนะมีตะกรุดทองคำอยู่ด้วยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะเนื้ออัปปาก้านะคะ นี่เอา 2,000 นะคะเนื้ออัปปาก้ารายการนี้นะนี่หน้าพระคมชัดลึกสวยนะคะชัดเจนนะ มีโค้ดนะคะมีโค้ดนะ มีรอยจานนะพี่นะรอยจานนะขอประทานอภัยนะไม่ใช่มีโค้ดนะพี่นะมีรอยจานนะคะ นี่เส้นขอบตัดนะคะสวยงามชัดเจนนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะปี21นะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่ออีนะคะ วัดสัตหีบนะคะรายการนี้หนูเอา 4,000 นะคะหลวงพ่ออีนะคะ นี่ เส้นขอบตัดนะคะแล้วก็ห่วงนะคะเชื่อมนะ ออกปี 2473 นะคะที่ระลึกนะคะในการสร้างพระพุทธรูปนะคะ โอ้ตัวหนังสือเป็นแท่งคมนะด้านล่างด้านข้างนะคะเราจะเห็นว่าขอบตัดนะพี่นะชัดเจนนะคะเส้นขอบตัดนะนี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวง พ่ออีนะคะขอโทษนะคะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมนะคะวันนี้นะมันติดอยู่ที่ปากหนูนะหนูขอประทานอภัยจริงๆนะหลวงปู่เอี่ยมนะคะรายการนี้นะหนูเอา 1,200 นะคะนี่ซีลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้าของเขาเก็บของเขาไว้นะพี่นะหนูมาซีลเพิ่มนะหนูมาซีลเพิ่มนะนี่เส้นขอบตัดนะคะชัดเจนนะคะเหรียญนะ สวยงามนะคะชัดเจนนะสวยงามรายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ เจ้าสัวนะคะเนื้อเงินนะคะเอา 5,500 นะคะเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินนะคะเลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะ อันนี้เอาจริงนะลดให้นะพี่นะจัดโปรให้นะ 5,500 นะ มาแพงจริงนะพี่นะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ กรอบนะคะกรอบ เลี่ยมด้วยกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะพระสมเด็จนะคะนี่แตกหักซ่อมนะคะพี่นะ รายการนี้นะหนูขอราคาเบาๆนะคะพี่นะเอา 2,500 บาทนะคะพระสมเด็จนะคะเมื่อวานก็มี1องค์นะคะก็ปิดไปแล้วนะคะพระสมเด็จ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นจอบนะคะพี่นะรายการนี้เป็นจอบเล็กนะคะหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะโหสวยจริงนะ จอบเนี่ยหนูเอา 4,000 นะคะพี่นะจอบเอา 4,000 นะคะด้านหลังนะมีสาสนิมแดงขึ้นนะคะพี่นะหน้าพระสวยจริงๆนะนี่ ผิวเนี่ย วันนะนะคะสวยนะหน้าแข้งตรง ผิวมันนะพี่นะผิวมันนะ โอ้สวยจริงนะแล้วมีคราบขี้ตะกันนะคะคราบขี้ตะกันนะ รายการถัดมานะคะเป็นหลวงพ่อทานะคะหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะรายการนี้นะคะหลวงพ่อทานะคะก็ หนูเอา 4,000 นะคะพี่นะหลวงพ่อทานะคะนี่ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ เอางี้ดีกว่าจัดโปรให้ลูกค้านะพี่นะหนูเอา 3,000 นะ เอา 3,000 นะราคาเข้าทุนนะพี่นะ เข้าเนื้อนะพูดง่ายๆนะเข้าเนื้อนะล้มมวยนะหนูเอาไปถั่วกับองค์อื่นนะคะ นี่หนูเอา 3,000 นะคะองค์นี้นะหนูไม่โกหกนะพี่นะองค์นี้หนูซื้อมา 3,000 ประมาณ 3,600 นะพี่นะ 3,600 3,700 นะแต่ว่าหนูซื้อหลายองค์นะหนูก็ต่อเข้ามานะคะ นี่ หนูเอา 3,000 นะคะเอา 3,000 นะปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะนี่หลังแบบนะคะรายการนี้เป็น มีปิดทองด้วยนะคะมีปิดทองนะ นี่ เป็นโลหะนะคะพี่นะเป็นโลหะนะ มีปิดทองนะคะเอา 4,000 นะคะหลวงพ่อแก้วนะคะรายการนี้นะคะไม่ใช่เนื้อผงคุกลักนะคะพี่นะ นี่รายการนี้มีอยู่ในสารบบนะคะ ถัดมานะคะพระกิ่งนะคะชัยวัฒน์นะไพลีพินาศนะคะสวยมากนะบอกเลยว่าสวยจริงๆหล่อดินไทยนะคะพี่นะเก่าโบราณแบบนี้นะคะเอา 3,500 บาทนะคะเอา 3,500 บาทนะคะพระกิ่งนะ นี่ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะนี่ เอา 4,000 นะคะพิมพ์ขี้ตานะคะเอา 4,000 นะหลวงพ่อเงินนะคะ โอ้โหดู ความเก่าขององค์พระนะคะมีนะมีสึกหรอบ้างนะคะนี่ เอา 4,000 นะคะ รอยก้านช่อนะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นะสี่ชายนะคะ เอา 4,000 บาทนะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เป็นพิมพ์ เดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะดูพิมพ์นิดนึงนะคะพี่นะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะพิมพ์นิยมนะ เอา 4,000 เช่นเดียวกันนะคะพิมพ์นิยมนะองค์ที่2นะแจ้งมาด้วยนะคะว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาหรือว่าเป็นพิมพ์นิยมนะนี่คาบขี้เบ้านะคะพี่นะ โอ้โหขี้ตะกันหลังหูนะดูตรงซอกนี่ค่ะ สวยจริงนะคะสุดจัดจริงนะนี่ รอยตะไบนะคะรอยตะไบนะนี่ เอา 4,000 นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นนะ หลวงพ่อเนื่องนะพี่นะหลวงพ่อเนื่องนะคะนี่รายการนี้เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะเนื้อทองแดงรมดำนะคะเอา 2,000 นะคะพี่นะเรียมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระปิดตานะคะหลังยันยุ่งแบบนี้นะคะพระปิดตานะเอา 6,000 นะพี่นะพระปิดตานะคะเอา 6,000 นะนี่ โอ้โหดู เนื้อนะพี่นะ ความงดงามขององค์พระนะ นี่พิมพ์ชัดลึกนะแท้ดูง่ายมากนะคะองค์นี้นะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญนะคะหลวงปู่ทิมนะคะหน้าพระนะเป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ นี่นะกระไหลทองนะคะแล้วก็เลี่ยมด้วยกรอบเงินนะคะเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะ น้องยุ้ยเอา 4,500 นะพี่นะ 4,500 นะ นี่ รายการสุดท้ายนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น25ศตวรรษนะคะเอา 4,500 บาทเช่นเดียวกันนะคะพี่ๆค่ะ เอา 4,500 บาทเช่นเดียวกันนะพระเป็นเนื้อเงินนะคะพี่นะ พระเป็นเนื้อเงิน เอา 4,500 บาทนะคะด้านข้างนะเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะ อันนี้หนูเปิดให้ราคาแบบ โอ้โหบอกเลยว่าลดแล้วนะคะองค์นี้ไม่ลดแล้วนะ 4,500 นะเพราะว่าราคามาเบียดทุนแล้วนะคะพี่นะสำหรับท้ายคลิปนะคะเดี๋ยวหนูฝากช่องทางการติดต่อนะคะเบอร์โทรแล้วก็ดีไลน์ยุ้ยพระบ้านแล้วก็ช่องพระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ 0954678770 นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทั้ง2ช่องนะคะของน้องยุ้ยนะส่วนช่องยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะช่วงบ่ายนะหนูคาดว่าน่าจะมีพระหลักร้อยนะเดี๋ยวหนูจะมาจัดโปรนะฝากด้วยนะคะพี่นะยุ้ยพิจิตรบารมีพระเครื่องนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ